เคยไหม อัดเสียงตัวเอง แล้วตกใจสุดๆ เสียงใครเนี่ย แหลมจัง บางคนถึงขั้นลบทิ้ง ไม่กล้าฟังต่อเลยด้วยซ้ำ แต่ทำไมกันนะ เสียงที่เราได้ยินทุกวันกับเสียงที่อัดออกมา มันถึงไม่เหมือนกันเลย เวลาเราพูด เสียงจะเดินทางผ่านอากาศมาที่หูเรา แต่ยังมีคลื่นเสียงที่สะเทือนกระดูกในหัวเราด้วยนะ เหมือนเสียงก้องเล็กๆ อยู่ในตัวเอง ไมโครโฟนจะรับแค่เสียงจากอากาศ ล้วนๆ ไม่มีแรงสั่นจากหัว ไม่มีเสียงก้องจากกระดูก เลยฟังดู แบน หรือแหลม กว่าที่เราคุ้นเคย เพราะคนอื่นได้ยินเสียงเราผ่านอากาศแบบนั้นอยู่แล้ว เสียงที่เราฟังในคลิปเท่ากับเสียงที่คนอื่นฟังเราทุกวันเลยล่ะ มันก็เหมือนเวลาเรามองหน้าตัวเองจากกล้องหน้า ดูแต่มุมเดิม แต่พอมีคนถ่ายจากมุมตรงข้าม ก็รู้สึกแปลกทันที ใครกันเนี่ย นักร้อง พากย์เสียง ครู หรือแม้แต่ยูทูบเบอร์ ทุกคนเคยไม่ชอบเสียงตัวเองตอนแรกทั้งนั้น แต่พอฟังบ่อยขึ้น ก็เริ่มคุ้นแล้ว ก็ชินในที่สุด สรุปคือ เสียงเราไม่ได้เพี้ยนหรอกนะ ที่มันฟังแปลก เพราะเราได้ยินมุมใหม่เท่านั้นเอง บางคนพอฟังจนชิน ก็เริ่มรักเสียงตัวเองมากขึ้นอีกนะ ครั้งหน้าถ้าอัดเสียงแล้วรู้สึกไม่ใช่เราเลย Tiny ขอให้ลองฟังอีกครั้ง แล้วฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง แล้วคุณล่ะ เคยตกใจกับเสียงตัวเองไหม ถ้าชอบเรื่องรอบตัวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม Tiny Facts ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าบ๊ายบาย